กระดูกมวยการผ่านมวยก็ถือว่าไม่ธรรม
ดังของภาคอีสานครับโคจรมาเจอกัน ยกนะครับ ปรับรูปแบบการแข่งขันนะครับให้สู่โอ้ยแล้วครับก้องบูรพา
ใครจะพลาดโดนของใครก่อนนะครับทั้งแข้งทั้งหมัดทั้งศอกนะครับออกกันหนักๆตั้งแต่ต้นยกเลยครับ ดูว่าจะมั่นอกมั่นใจหรือเปล่านะครับก้องบุญ
ตอนนี้ อือหือดูโอ้หาเรื่องอย่างเดียวเลยครับก้องบูรพา
มาเดินต่อยท้องต่อยหน้าปล้ำในนะครับช้างมงคลก็มีหมัดมีศอกคอยบวกอยู่ในก็เหนียวอยู่แล้วนะครับดูจังหวะการล็อกการมัดนี่
ช้างมงคลมราชภัฏสุรินทร์น้ำเงินก้องบูรพาศูนย์กีฬากุดฉิมนะครับวันนี้ต้องขอบคุณครับทางบริษัท ซี พี เจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนครับโดยคุณอดิเรกสรากระต่าย ขอบคุณ จี เอส วี มวยไทยสนามมวยเวทีมวยราชดำเนินพร้อมด้วยอุปกรณ์พรายอุปกรณ์
พยายามจะเดินเบียดเลยนะครับอาศัยรูปร่างนะครับมีหมัดขวานำไปก่อนแล้วก็จะปล้ำในแต่ว่าออกมานี่ยกนี้นี่ก็ยังตีได้ไม่ถนัดนะครับตีนะครับมีแข้งคอยสกัดเอาไว้ด้วยมาดูกันในวงในวงในอีกแล้วนะครับ
กลางเวทีครับนี่ครับแม่มีศอกคอยสกัดไว้ครับช้างมงคลโอ้ยจิ้มกำปั้นเข้าไปก้องบูรพา
ร่างใหญ่กว่านะครับแต่ปะทะกันไปแล้วนี่ทำท่าจะเหี่ยวหรือเปล่านะครับทำท่าจะช้าลงไปด้วยนะครับ ช้างมงคลก็พยายามจะเบียดจะปล้ำในเลยแก้เกมดีด้วยนะครับช้างมงคลจิ้มลำตัวเอาขยับเข้าไปแข้งขวาแข้งขวา
ขยับ เตะขาแข้งซ้ายขวาเฉียว
ตอรี่ประเทศไทยจำกัดมหาชนสตาร์ทวันไปกับเราสตาร์ทวันไปกับโยซ่าแบตเตอรี่บริษัทหนานหยางถงเหินถังจื้อเย้ากรุ๊ปจำเกาเหลียนยาแก้ไอตราอาปาเช่เม็ดอมสมุนไพรอาปาเช่น้ำมันยาตรามาวินแป้งโยคีในรัศมีวงกลมยาดมตราไผ่คู่
ล็อกได้นี่ก็ล็อกอยู่เลยนะครับแข็งแรงนะครับสภาพร่างกายความสดนั้นได้
แข้งซ้าย มีศอกด้วยครับ วงในดูครับ
รุนแรงมาหนักมาแรงมากครับก้องบูรพาโอ้โหแต่ว่าหายกสองออกไปในได้ลุ้นอยู่ครับอือหือมาแล้วประเดิมชื่อมา
มงคล ดูนะครับวันนี้มานิ่งด้วยนะครับออกซ้ายออกขวาแล้วก็
ราชภัฏสุรินทร์ครับลูกศิษย์ของอาจารย์วินิตตันจัด นี่มีท่านสสดรประกรณ์มุ่งเจริญพรครับ